สวัสดี เราชื่อนางสาว สุวนันท์ สุวรรณมงคล ชื่อเล่นชื่อมิ้ม อายุ 19 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ เราจบจากโรงเรียนเขาวงพิทยาคาร ผลงานที่เราเคยมีก็คือเข้าร่วมการประกวดตัวละครในวรรณคดี และประกวดวาดภาพตัวละครในวรรณคดี ยังมีการทำพื้นหลังฉากขบวนกีฬาสี และยังมีงานดรออิ่งภาพวาดเหมือนด้วย แถมยังมีการประกวดดาวเดือนในคณะด้วยนะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากจะไปมากที่สุดก็คือ หอศิลป์นั่นเอง เป็นสถานที่ที่จัดการแสดงงานศิลปะในใจกลางเมือง หอศิลป์เป็นอาคารทรงกระบอกสูง 9 ชั้น จุดไฮไลท์ที่ใครต้องมาถ่ายรูปก็คือ ทางเดินก้นหอยที่จะทำให้ทุกคนสามารถรับชมงานศิลปะได้ ส่วนใครที่มาที่นี่นะคะ อาจจะต้องเผื่อเวลาสักหน่อย เพราะที่นี่กว้างมาก น่ามาเดินชิลๆ ถ่ายรูปคู่กับผลงานศิลปะต่างๆ อย่าลืมแวะกันมาเยอะนะ
และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมัน กับคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันรักเธอ